สวัสดีทุกท่านครับเกื้อการลูกพญาพิชัยนะครับวันนี้ผมมายืนอยู่ที่ บ้านช่องลมหมู่ที่3ตำบลวังเจ้าภูอำเภอขานุวรรักษ์จังหวัดกำแพงเพชรนะครับรถไถที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเดิมเป็นรถไถเดินตามนะครับได้ถูก modify ถูกดัดแปลงมาเป็นแบบนั่งขับนะครับอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นช่างที่มาจากทางจังหวัดอีสานนะครับประกอบ modify ที่ทางภาคอีสานนะครับเป็นของท่านผู้การณรงค์นะครับผู้การณรงค์นะครับ
ณรงค์
เครื่องคูบูต้า15แรงครึ่งนะครับ ตั้งแต่ ซื้อมานะครับ modify มาก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับทีนี้ พอดีท่านไม่สบายนะครับก็เลยอยากจะขายนะครับจะขายในราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับทางท่านผู้การณรงค์ดูนะครับ รถทำมานานหลาย นั่นยังครับเนี่ยหลายเดือนหลายปีเนี่ยครับ
รถเพิ่งทำมาได้ ไม่กี่เดือนนี้เอง
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรเพราะว่าเจ้าของก็ป่วย
เป็นช่างจากทางอีสานนู่นใช่ไหมครับ
ทางอีสาน ที่ดัดแปลงมาจากทางอีสาน
อ๋อครับ ตอนนั้น อ๋อแล้วเอามายังไงครับเนี่ยเอาใส่รถปิกอัพมาเลยครับ
ที่เขาไปดัดแปลงเสร็จปุ๊บเขาก็เอามาส่งที่บ้านแล้วผมไปขับมาจาก ที่โคกเลาะ
อ๋อครับ
จริงๆก็บ้านเขาอยู่ที่โคกเลาะก็เลยมาส่งที่นู่นแล้วผมก็ขับมาไว้ที่นี่ก็ห่างจากนี้ไปประมาณสัก
ครับ อ่า
ตก20 โลแหละผมก็ขับมา
อ๋อครับ
เพราะตัวเจ้าของเองก็ยังไม่ชำนาญ
<laughs>
<laughs> ยังไม่ชำนาญในการขับอะไร
เครื่อง โครงนี่เป็นของโครงคูบูต้าใช่ไหมครับ
คูโบต้า เขามีโรตารี่ในตัวเสร็จนะ
โอ้โครงนี้เวลานั้น เขาแถมโรตารี่มาให้เลยใช่ไหมครับ
มันเป็นอุปกรณ์พ่วงมาเรียบร้อยเลย
ตอนที่เป็นโครง อ๋อหมายถึงออกจากคูบูต้ามาเลยใช่ไหมครับ
โรตารี่ ครับ
อ๋อนี่
เพราะว่าตัวคูโบต้าตัวเนี้ยมันเป็น ระบบตัวเลยปั่นโรตารี่อยู่แล้ว
ครับอ๋อนี่ข้างหลังก็เป็นไฮดรอลิกหมดเนาะ
ที่ไปดัดแปลงคือเสริมมาก็เป็นไฮดรอลิกระบบ power
ครับ ผ่านหน้าก็ยกด้วยไฮดรอลิกหมดเนาะ
ระบบไฮดรอลิกหมดระบบ
นี่สตาร์ทมือสตาร์ทสวิตช์เนาะ
สตาร์ทสวิตช์
อันนี้เป็นไดสตาร์ทนะครับ
ไดสตาร์ท
เครื่องคูบูต้า ZT
155
155 plus นะครับ15แรงครึ่งโอ้นี่แรงมากเลยนะครับ
ครับ
<laughs>
ก็
น่าจะ
อุปกรณ์ก็มีโรตารี่แล้วก็
ผา
ผานล้อเหล็ก
นไถเนาะล้อเหล็กเสริมอีกครับอ๋อครับ
ครับ ครับ
ที่จะได้นะครับมีผานไถผานนี้ผาน3เนาะ
ครับ ครับ ไม่มันเป็นผานของผู้ตัวเขามานี่แหละเป็นผานสองใบสอง
อ๋อ ผานสอง
ผานสองครับ
ใบแล้วก็มีโรตารี่ตัวปั่น
ตัวละโรตารี่ใช่
จอมหมุนเนาะ แล้วก็มีผานหน้านะครับไฮดรอลิกพร้อมนะครับสตาร์ทมือ
โรตารี่ผานนะ
สตาร์ทสวิตช์นะครับ
สวิต ระบบ power พวงมาลัย power
อ๋อพวงมาลัย power นะครับ
power ใช้ระบบไฮดรอลิก
โอ้นิ่มมากเลยเธอทั้งนั้น
power มันเป็น power
โอ
มันมีตัวปั่น
้
power อยู่
โอ้นี่นะครับถัง
ในถังน้ำมัน
ครับ
ตัวนี้คือเนี่ยระบบ
อันนี้แฮนด์วาลเนาะ
แฮนด์วาล
ครับ
ตัวทั้งหลังก็ใช้ระบบไฮดรอลิกกด เพราะใช้กระบอกไฮดรอลิกระบบ
ครับ
ยกขึ้นยกลง มันเป็นระบบไฮดรอลิก ทั้งหมด
ดูแล้วเหมือนตั้งแต่ซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ใช้เลย <laughs> เอามาจอดแล้วยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรคือ้
โอ ครับ
ก็ลองวิ่งดูอะไรอย่างเงี้ยว่ามัน จะคล่องตัวดีไหมอะไรไหมเพราะ
ครับ
ก็รถแปลงมาได้ 5-6 เดือนเนี่ยแต่ว่ายังไม่ถึง5
อ๋อ
เดือนนะเพราะว่า
อ๋อ
เราก็ยังไม่ได้ใช้
หมดมันหมดฤดูทำนาพอดีเนาะ
ดูทำนา
โอ้ ครับ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็ทำสวนบ้างทำนาบ้างเนาะ
ครับทำไร่ทำนา
ไร่มันนะครับ
ครับ
อ๋อตอนนี้ก็หมดฤดูก็เลยจอดไว้อยู่กับบ้านนะครับตั้งแต่ซื้อมาได้ใช้ไปกี่ครั้งแล้วกันยังเลยใช่ไหมครับ
อยู่กับบ้าน ยังเลยยังเลย
ยัง ครับ อันนี้อยู่ที่บ้านช่องลมตำบลวังชะพูเอา
บ้านช่องลม หมู่ 3 บ้านช่องลม
หมู่สาม บ้านช่องลมตำบลวังชะพู
ตำบลวังชะพูอำเภอขานุ
อำเภอขานุวรรักษ์นะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
กำแพงเพชร
ท่านใดสนใจก็มาดูได้เลยนะครับอยู่ที่หน้าโรงเรียนช่องลมนะครับหมู่3นะครับ
ทำสวนปั่นลอตเตอรี
ค่
ในแปลงผักอะไรเงี้ยสบาย
รับทำสวนปั่น ทำไร่ทำสวนได้สบายมากนะครับเครื่อง15แรงครึ่งนะครับคูบูต้าใหม่เอี่ยม สตาร์ทสวิตช์นะครับ